เริ่มตัวอะไรดีวะ
Survivor เออ กูเหรอ หมายถึงกูว่ากูจะเล่นตัวอะไร กู
กู เออเออ เล่นตัวอะไรดีวะ
Puppet Master.
ตัวนี้
Silhouette.
ฟิลตัวนี้ใช่กวางปะวะ
Pebbles.
ไม่ใช่ วางวาเดนเล่นไม่
ตัวไหนอะ
Monkey King.
ได้
Let's get it on. Pandemonium.
เออเล่นกับดากอนนิกอะ
Prophet. Bombardier.
บอมบ์ดี
Hammerstorm.
ฮัมเบอร์ซอย
มึงได้ดากอนนิก
Draconis.
รู้แล้ว
Protect the world tree at all cost.
วันนี้หนาวมากเลยครับ
แน่นอน
ฮะ
หนาว
ใครพูดอะไรเงี้ย
หนาวมากเลยครับ
อ๋อ มึงกดตัวทีต้นเวลาพูดอะ
วันนี้หนาวมากเลยครับ17 องศานะครับ
ครับ
ไม่หนาวเหรอครับ
นิดหน่อยครับ
นิดหน่อยครับ
หนาวแล้วเล่นเกมทำไมล่ะครับ
ความสุขเลยสัตว์
ไปนอนนะครับ
พอข้างนอกมันหนาวกว่าไงครับ
<laughs>
นอนพักก็ได้ครับ นอนชักว่าวอะครับ
แล้ว
แล้ว
แฮมเมอร์ไปนอน
แต่
แต่เลยครับ
ทีมแพ้นะครับ
เฮ้ยแม่งบุกเลยเว้ย
เอ้ยแม่งสดสดด้วย ได้แล้วเปิดเลย
ได้แล้วเปิด
เลือกอวตารไม่ทัน
เลือกอวตารไม่ทันอะ
อวตารอะไรเหรอครับ
ไอ้ที่มันกดอันตีไปล่างขวา
ที่มันกดอตีไปล่างขวาน่ะ
อวตาร stop เจ๊แม่งระเบิดคีย์ไป
แม่งโคตรโดดไอ้เหี้ย แพนด้า
แพนด้าตันเนี่ย แบบกระโดดตันผมได้ตัน
อัพแล้วครับ
อ๋อโอเคครับ
Fashion
ตันเปิดเลยเดี๋ยวผมโดดตาม
ใจเย็น
ใจเย็นอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
กลับก่อนกลับก่อน
พี่แกบอกแกพึ่ง
ตันจะไม่แรง
ตาย
ล่วง
เรียบร้อยโทษครับ
เอา ไม่มีใครช่วยเขา
ไม่มีใครช่วยเลย
ไม่มีใครช่วยกันเลย
โทษครับโทษโทษ
ไอ้ตัดกูมันจะเข้าไปช่วยเนี่ย เปล่าเหี้ยกูตอแหลไปเลยแหละ
ไอ้เหี้ย
Wisdom and power.
วันนี้เปิด เล่นคอนตุ๊กตาเลยพอ เดน
With wisdom and power.
เอาช่วยเขาหน่อย เอาเด็กวัวเลยครับ อีกนิดนึงเรียบร้อยหมด
อ้าวไอ้เหี้ยทำไมกูไม่ได้วะ
<laughs>
เพื่อนผมได้
Sorry sorry
เอานั่นเพื่อนคุณเหรอ
ใช่
ใช่อ่ะ
มันเฮียว่ะ
เฮียว่ะ
มังกี้เพื่อนผมครับ
แพนด้าเพื่อนผม เอ้ยบอมเบอร์เดียเพื่อนใครวะ
เหมือนกันได้เลย
ไม่มีเพื่อนเพื่อนไม่ครบ เพื่อนไม่ครบเลยมานั่งเล่นเกมเนี่ย อ๋อ เป็นคนดีเกิน หรือเพื่อนมันดีเกิน
เพื่อนมันอาจจะอยู่ฝั่งนู้นก็ได้
โอ้ยไอ้เหี้ยหนาว
หนาวก็ห่มผ้า เมื่อเป็นหวัดก็ทิฟฟี่ พาลาถ้วยทิฟฟี่
พาราแก้ปวดหัวครับ ปวดใจก็แดกได้
เย้
2 เม็ดตายห่าเลย
เลิกกับแฟนมาต้องแดกพารา
กี่เม็ด
5 เม็ดตายห่า
เอ้ยลืมดู
ตันแล้ว
ไอ้เหี้ยแม่งได้ทุกคนเลยสัตว์
ใจเย็น
กูติดสีเนี่ยบังกี้เหี้ยอะไรเนี่ย
กูก็ไม่ได้สัตว์ใจเย็น
กี้อะไรซ้ำ เอาเดินมาใกล้ๆก็โดนเนี่ย
ไอ้สัตว์มังกี้แม่ง มังกี้ support ไอ้เหี้ย
ใช่ใช่เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น
นั่นระเบิดตัวเองว่าวะ
ไอ้เหี้ยเคี้ยวไม่ตายว่ะ
เฮ้ยก็ติดได้แล้ว
ไอ้เหี้ย เพื่อนแฮมเมอร์อ่ะมึงให้กูบ้างก็ได้นะ กูไม่ได้เหี้ยเลยอ่ะ
อา
แม่งเก็บไปสาม เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยตัวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้เหี้ยกูจะเข้าไปร้านเขาไอ้สัส
รู้
ดี
นี่แม่งโคตรชั่ว
ไอ้สัตว์ไม่โดนใคร
ไอ้สัตว์กูไม่ร้านใครอะไรไอ้เหี้ย
เอา
เปลี่ยนสายมังกี้กูไอ้สัส
เดี๋ยวกูโยนแข่งกับพ่อ
โอ้ย
ฟิลอยู่ไหนวะ
ฮะ
อยู่ไหนวะ
บ้านเฮ้ยไม่ใช่อยู่กลาง
มาที่รักกูมาแล้ว
มัง
เปิดเลยกูจะ
ตีเท่าไหร่วะหกอ่ะ สุด
กูยังไม่ตายเลยนะเว้ย กูฆ่าเยอะสุดแล้ว
มึงฆ่าเยอะดีแล้วเอามึงตัวเล็ก
กูไม่ได้ลานนะ ตัวกูมันตรงใจเว้ย
ไอ้ ใจเย็นใจเย็น
Immediately. Magnificent.
เดี๋ยวรอตัวสด
Perfection.
เล่นกับใครเหรอครับ
นั่นสิเล่นกับใครไม่บอกชื่อก็งงเลย อ๋อ
With wisdom and power. No mercy.
ไม่เข้าไอ้เหี้ยหรอก
อยาก
เข้าดิโหจะเข้าเหรอ
แฮมเมอร์ตันทีนี่แม่งเข้าทุกตัวเลย
เอ้าแฮมเมอร์เขาตันเปิด กูก็นึกว่าเขาเปิด กูก็จะเข้า
เขาตันหลอย
ก็เขาไม่บอกไง กูก็นึกว่าเขาเปิดไง
ไม่ต้องพูดหรอกกูก็เข้าเหมือนกันแหละ
ไอ้เหี้ยไม่เข้าแต่กูไม่เข้าไอ้กูรอร้าน
เข้าหมด
แฮมแฮมแฮม
ไล่
ทำไมพับเพจสเต็ปมันแปลกๆวะ
โอ้โหอันติสุดยอดมากมันเดียน
ไอ้ไม่ตายเว้ย
เฮ้ยดีลบลบลบ
กูไม่ได้เลย
เฮ้ยกูได้สองตัวเลยเว้ย
แม่งไม่มีใครสนใจกู
กูไม่ได้เลย
โอ้โหเฮีย
วันนี้ได้เยอะ
ได้เยอะสุดแล้ว
เต้นอีกก่อนเต้นอีกก่อน
โอ้ย
กูไปช่วยมึงไอ้สัตว์ปล่อยมึงตาย เก็บต่อหน้าด้วยไอ้สัตว์เอ้าฆ่ามันดิดันแม่งดันแม่ง
ไอ้
เฮ้ยบอกมึงช่วยมันทำไมไอ้กูจะฆ่ามัน
ไอสัตว์ด่าหมดเลย
อ้าวไอ้เหี้ยกูซื้อมาแล้วกูซื้อมาตรงนี้อะไรเงี้ยซื้อผิดชิบหายแล้วงานเข้า
กูว่าอยู่ทำไมเลือดไม่ขึ้นเฮียไม่ได้เข้าในป้อมน้ำเฮีย
มึงเบื่อแล้ว
ไอ้เฮีย
With wisdom and
อย่าเพิ่งบวกกันได้ป่ะกูขอกลับบ้านก่อนได้ป่ะ
ได้ได้
ไอ้บวกเลยบวก
ไอ้บวกเลยบวกเลย
ไอ้เหี้ยกวนตีนกูไม่กลับก็ได้ไอ้เหี้ย
เอา power supply ไปกดไหม
มีอยู่
ขอบคุณมากครับ
เมื่อกี้
ไอ้
ไอ้ตัวปลอมไว้
เอ้า
เกือบ
ตายเหมือนกันแล้วนะ
โอ้
นั่นโดนเตะคุณละตาย
ปล่อยมึงตายอ่ะ ปล่อยมึงตายหมดเลยสัตว์
ไอ้ช่วยเพื่อนดิเฮ้ย
ไอ้ช่วยเพื่อนดิเฮ้ย
โอ้ตามไม่
โอ้ตาย
ไอ้ปล่อยมันไม่ต้องช่วย
ไปปล่อยมันไป
สัตว์
ปล่อยมัน
อย่าปล่อยกู โอ้ยเหี้ยร้านเขาไม่ได้
โดนโดนโดนนี่ไง
เอ้า เหี้ย
จบเลยจบเลย
เดี๋ยว
ตายหนึ่งเลยไม่หล่อเลย
ช่วยเพื่อนนับช่วยเพื่อน
เรียบร้อย กูก็จะตามเข้าไปแล้วเนี่ย
มาเป็ดต่อดิ
เอาดิ ปล่อยให้มันกี้โดนแล้วก็วิ่ง ดี
เอาพี่อ่ะ โอ้ยตายตายอีกนะ
ตาย เท่เซอร์ไพรส์เลย
กูไม่ว่าตายตรงเนี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเข้าไปทำอะไรเข้าไปทำอะไรเข้าไปทำอะไร
หิวหิวหิว
กำเบย
กูตายสองนะเหี้ย ตามเหี้ยเขาอยู่บ้านกันหมด
อย่าเคไม่ถึงอีก
จบเลยเพด้าตันไม่โดน
จบเลย
ศาสตร์กูจะได้ตัวแล้ว
เอ็กซี11แล้วกู
<laughs>
ไอ้บางกี้ตาย ไอ้
ขอ
เกมนี้
ไอ้ตัด
I got people to burn.
จะแหวนจะแหวนเมื่อจะแหวน
โอ้ยเพชรมึงไม่ต้องโยนกูก็ได้กูมี skill ของกู
เฮ้ยเหี้ยเจอต่อ
กูเป็นลิงไก่ไอ้เหี้ย ตายสามไอ้สัตว์
มึงเป็นลิงมึงเป็นลิงหรือเป็นไก่
ลิงไก่
บอกเพื่อนมารับเขาหน่อยเดี๋ยวเขาหาว่ายิง
รับแล้วครับ
รับแล้วครับ
คอมประเด็นอันติตรวจ
เฮ้ย
กูได้กี่ตัว
ตาย
ไอ้เหี้ย
ไม่ต้องหมดผมไม่ได้ เมื่อกี้ไม่ได้ตัวนึง อ๋อ
Victory draws ever closer.
เอาได้เป็นไรอ่ะ
ง่วง
เมื่อกี้เราอยู่เลย
ฉันคือแพนด้ามีสีขาวดำขาวดำเคยดูว่าสัตว์ทูสปาร์ค
ไอ้สัตว์
พ่อแม่เกิดในเมืองจีน โอ้ยเฮ้ย
นี่
เดี๋ยวมึงได้ไปเกิดต่อ
เกิดเลยเกิดเลย
กูกำลังจะไปเอาลูนเลยเฮีย
นี่เกิดในเมืองจีน
Wisdom and power.
เกิดในน้ำ
Push the demons back.
พร้อมหรือยัง
เปิดเลยเว้ย ไอ้เหี้ยเอากูอีกแล้ว เฮ้ยเหี้ยบอกมึงเลิกร้านเพื่อนได้ปะวะ ฮะ รู้เลยเพื่อนได้ครบมึงเนี่ย
รู้เลยเพื่อนไม่ครบ ไอ้เป็นด้าน
นี่
เกียกูโดนอีกแล้ว
พับเผ็ดแม่งได้หาคอนละโอ้โหของพับเผ็ดแม่งเถื่อนชิบหายเลย
Haste. With wisdom and power. Magnificent.
ออกทีแล้วหมา แต่เมื่อกี้พันหนึ่งอ่ะ
แฮมเมอร์คีเท่านกวาเด็ด
With wisdom and power.
เฮียดูดมาหมด It's a three-way.
วิ่งไปวิ่งไป
ป้อมดิ ป้อมก่อน
เอาโทษทีวิ่งเลย
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
แม่งมาแล้วตัวใครตรงมา
โลนโลน
เก็บไปเลยเติ้ลเก็บไปเลย
Double damage.
นี่อ่ะ ไอ้ช่วยแล้ว
No mercy. Double tap.
กูทำอะไรให้มันกดดังหนามาแม่งเอากูเลย
Massacre. What prey awaits? Perfection. Magnificent.
เฮ้ยมาทำไม โอ้กูยังไม่ได้เลย
ตายอีกแล้ว
กูไม่ได้อีกแล้ว นี่กูขอแล้วกัน เอาเลย
Double tap.
เอาอะไรล่ะ
เอาไปไหนแล้ววะไปหน้านี่
ไอสัตว์เอ้ย อันที่ไม่ได้
Immediately. Perfection.
ร้านแรกเลยตัด หมันไส้เฮีย
Double tap. Surprise!
กูโยนมึงมั่งเพฟไอ้เหี้ยโยนกูหลายรอบ เป็นไงสเต็ปกูสเต็ปกู
What prey awaits? Victory draws ever closer. With wisdom and power.
ปล่อยมึงตายเฮีย
มาทำเหี้ยอะไรฟ้า โอ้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 เหี้ย กระโดดเข้า
บายบายโชคดี
Magnificent.
ไอ้เหี้ยบาเบ
ไอ้เมื่อกี้ เรียบร้อย
Protect the world tree at all cost.
แหมเหี้ย
With wisdom and power.
ไอ้เมื่อกี้
มาช่วยแล้วมาช่วยแล้วมาช่วย
นี่
อุ้ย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 
อุ้ยอุ้ย
โอ้ยไอ้เหี้ยยังตาย
อุ้ยตายเลย
อุ้ยตายแล้ว
อุ้ยตายแล้ว
โคตรต้นเลย
With wisdom and power.
อับดีกว่า รู้เลยถ้ากี้บวกแปดดาวที่ช่วยแน่
เฮ้ยผมช่วยตลอด เนี่ยบวกตัดให้ เออไม่ได้ตายหมด โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย
โอ้ไปแล้วโชคดี
เอ๊ะผมช่วยตลอด
ช่วยตลอด
ช่วยตลอดเธอตาย ไม่ไหนแล้วไม่ได้
กลับบ้านแล้ว
เร็วกว่ากูอีก
Magnificent.
โปรเฟส
เมื่อกี้ยังไงเรียบร้อย
ร้อยแล้วก็ตายห่า
You just got
นั่นไง
พับเพจโคตรหยามอ่ะ
เลิกเลยนะเลิก ต้องแพ้แล้ว มึงรีเครื่องตัวเองทำบ้าไหมบ้า
With wisdom and power.
มึงก็แพ้อยู่ดี
แล้วใครมันเอานกมาไว้ตรงนั้นวะ
ปล่อยเมาส์
ตายเลย
รอตีนรอตีนรอตีน
เฮ้ยกูรอแป๊บ
ไอ้มึงล็อกกุญแจ
จ้าเอ๋
เฮ้ยโปรเฟสโปรเฟสโปรเฟสเฮ้ย
จ้าเอ๋
ช่วยด้วย
จุดทีเดียวนั่นแหละ1,200
หน้าเอาเลยกูดีนะ
ไอ้เหี้ยจะลาดเข้า
รักเขาแต่ไม่ได้
โคตรอายเลยเหี้ย
มึงทำบ่อยแล้วมึงยังอายอีกเหรอ
อายสัตว์กูน่าได้
เหี้ยอาย อ้าวรอตีนให้รอตีนให้รอตีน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 โอ้โหเฮ้ย
ไม่มีใครชุด
Retribution. Has been slain.
อ้าวเพื่อนใครตายวะ เพื่อนต้นวะ
ผับเผ็ด
จบเธอจบเธอ
โอ้ยเหี้ยแรงชิบหาย
บาเบ็ดเฮ้ยบาเบ็ด
โอ้ยเหี้ยเป็ดเมล เดินบนหลอด
เป็ด จบจบจบ
ท้ายเกมนี้ก็จบ
พอเลิกเล่น
เลิกได้แล้วเลิกได้แล้ว
Places to be.
สุดท้ายเกมนี้ก็จบ
พอเลิกเล่น
Hellborn wins.
บ๊ายบาย